สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม ขอต้อนรับสู่ชนช้างกราฟิกปีที่ สิบ Life in นคร ต้องบอกว่าปีนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะนอกจากจะได้ชมฝีมือการออกแบบกราฟิก จากทีมที่เข้ารอบทั้ง ห้า ทีมแล้ว ปีนี้ยังได้ชมฝีมือการออกแบบของเหล่าคณาจารย์อีกด้วยครับ จะสนุกเข้มข้นขนาดไหน ติดตามได้ในชนช้างกราฟิกปีที่ สิบ Life in นคร
พวกเราทีมยักษ์คิ้วนะคะ ซอยที่ได้รับมอบหมายก็คือซอยสมิธแล้วก็ซอยสุทธิที่อยู่ด้านข้างค่ะ ในส่วนแรกก็คือสิ่งที่เราได้พบจากการ research ซอยนี้นะคะ เสน่ห์ของซอยนี้หลักๆเลยก็คือความเก่าค่ะ ที่นี่เป็นซอยที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีค่ะ มีความเก่าแก่ของย่าน แล้วก็แต่ละร้านก็มีประวัติศาสตร์ยาวนาน โดยในอาคารนี้นะคะ เป็นอาคารที่เอ่อเคยเป็นโรงแรมมาก่อนค่ะ ในชั้น สอง แล้วก็ชั้นที่ สาม แต่ว่าตอนนี้เอ่อปิดแล้วก็เปลี่ยนเป็นรังนกนางแอ่น แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้เลี้ยงนกนางแอ่นแล้ว
ถ้าให้พูดถึงจุดเด่นของซอยหนู หนูรู้สึกว่ามันคือเรื่องของแฟชั่น อาหาร แล้วก็ความที่มันเคยเป็นจุดถ่ายทำภาพยนตร์ เคยมีโรงภาพยนตร์ด้วย
อืม
แล้วก็จะมีสอง target คือคนที่นั่งรถไฟมาแล้วมาเยือนเมืองนคร
อืม
กับคนที่ท่องเที่ยวโดยที่อยากได้รับประสบการณ์ความแบบเก่านั่งรถไฟมาแล้วก็เที่ยวต่อ
อืม
แล้วจุดขายของเรามันก็คือความวินเทจอะค่ะ
จุดที่คิดว่าจะทำจุดดึงดูดก็คือการทำ wall art
คือหนูคิดว่าจะทำสามจุด มีตรงต้นซอยกลางซอยแล้วก็ท้ายซอยค่ะ หนูอยากเล่าเรื่องราวของซอยผ่าน wall art ทั้งสามที่เหมือนให้คนค่อยๆเดินแล้วก็สัมผัสแล้วก็เข้าใจเรื่องราวของซอย ตั้งแต่ต้นจนจบประมาณนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้สิ่งที่เราคิดจะทำคือเหมือนเป็นพวกแบบว่า map ที่จะ เป็นจุดเช็คอินให้คนได้รู้ว่าเออมันมีร้านเด็ดร้านดังอะไรในซอยบ้าง เหมือนเป็นแบบแนะนำนักท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็สิ่งที่เป็น
อืม
unique ของซอยมันคือ story ของเขาอะค่ะ
อืม มีอยู่อันหนึ่งไม่รู้ว่ามันจะเอามาใช้ทำอะไรได้ไหมที่เห็นมีร้านตัดเสื้อใช่ไหมคือเนื่องจากว่ามันเป็น
ใช่ค่ะ
story ของแฟชั่นใช่ไหมซอยนี้ทีนี้ถ้าสมมติว่ามีการเอา เอางานหรือ ในส่วนของโปรเจกต์นี้เหมือนกับมีส่วนร่วมกับร้านนั้นด้วยอะไรเงี้ยเราอาจจะ
อ๋อ made in made in
อันนั้นคือสิ่งที่สนใจมากๆเลยก็คือตรงเนี้ยเขามีร้านตัดสูทแล้วเขาก็ให้เช่าสูทด้วยค่ะ
อะไรทำนองอย่างนี้อ่า เออ อืมนั่นแหละ
เราคิดว่าถ้าสมมุติว่าให้เช่ารายวันได้จะดีไหมเช่าแค่ถ่ายรูปเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอะไรทำนองอย่างนี้เป็นไอเดียไว้ได้
อืมถ้าเราทำจุดถ่ายรูปแล้วเราก็มีเสื้อผ้าให้เช่าให้ถ่ายรูปได้เลย
อืม
ใช่แล้วก็มีร้านทำผม
อะไรอย่างนี้
ก็อาจจะมีการเล่าเรื่องราวผ่านมาสคอตด้วย เพื่อให้มันเข้าถึงง่ายขึ้นประมาณนั้น ค่ะ
มีแมวมีแมวชื่ออะไรนะ
แมวน้องมะเหมี่ยวใช่ค่ะ
มีตัวจริงอยู่ตัวจริง
มีตัวจริง
เออ
ดารา
ใช่ค่ะ
มี เห็นแมวประมาณสามตัว
อืม
โอ้มากกว่าสามมากกว่าสาม
เดี๋ยวจะเป็นเซเลบของซอยต่อไป
ค่ะ
ตอนเนี้ยความว้าวของไอเดียเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไงให้มันว้าวมากขึ้นหรือมันชัดเจนมากขึ้น keyword มันอาจจะมีคำว่าวินเทจหรืออะไรเงี้ยนะซึ่ง ซึ่งมันอาจจะเป็นสไตล์
อยากรูปพุง
อะไรบางอย่างซึ่งเราเรานำมาใช้อยู่แล้วแต่ว่า อาจจะต้องหาจุดเด่นหรือจุดขายของชุมชน เอามาเล่า หรือตรงนี้มันจะกลายเป็นจุดเริ่มว่า ไม่ใช่แค่ในซอยนี้ออกไปข้างนอกอีกนิดนึงจะไปเจอร้านอื่นอีกไหม มันก็จะทำให้ย่านเนี้ยสมมติว่าสมมติมันทำสำเร็จนะ มันอาจจะกลายเป็นบรรทัดทองแบบย่านของกินที่เป็นวินเทจหน่อยอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
ถ้าจะมองว่ามีร้านตัดเสื้อมีร้านอาหารอย่างเงี้ย มันอาจจะต้องมีการแฝง เรื่องราวของซอยนี้เข้าไปในอาจจะสมมติว่าถ้าเป็นร้านตัดเสื้อก็ต้องมี shopping bag มีอะไรที่เขาต้องใส่เสื้อผ้าให้ลูกค้าใช่ไหม ก็อาจจะต้องมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในงานของเขาอะไรเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่การออกแบบ identity ของร้านนะเพราะว่าเรากำลังทำคอนเทนต์ของซอย
อืม ใช่
เราจะใช้เราจะอาศัย มีเดียของอาศัยสื่อของเขานะในการแฝงเรื่องราวของซอยเข้าไป อะไรเงี้ยถ้าเขามีอะไรที่จำเป็นจะต้องสื่อสารกับลูกค้านั่นหมายความว่าต้องมีเรื่องราวของซอยเข้าไปอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย มันจะไม่ใช่โจทย์ออกแบบแบรนด์ให้ร้าน
ใช่
ผมไม่มายหรอกว่า ไอเดียครีเอทีฟอะไร จะมีมากมีน้อยอะไรแต่ว่าถ้าเผื่อว่าตัวผลผลงานมันมันสะกดคนได้ คือมันมีการ อธิบายว่าถ้าเราไอเดียเฉยๆมากใครๆก็คิดแบบนี้ได้ เราก็ไปสู้เรื่องสไตล์เรื่องดีไซน์ คือซัดแบบ จนแบบว่าที่บอกว่าซีโรราบเลย ไม่มีข้อแม้เลยมึงทำขนาดนี้เออสวยมาก ดีมากเจ๋งมากถึงมาก แต่ถามดูไอเดียไอเดียเออใครๆก็คิดอย่างนี้แหละก็คิดได้อ้าวแต่ทำได้เท่าเขาหรือเปล่านี่คือ good design นะ ก็อีกอันคือ good idea อย่างที่บอกนั่นแหละมันมี good มี good design กับ good idea เราถนัดอันไหนเอามาใช้ได้ทั้งสองอันนะ
ตรงเนี้ยมันเป็นถนนสั้นครับ มันจะเป็นโมเดลทดลองได้นะ
อืม ครับ
เออ ถ้าเกิดแบบเสนอไอเดียดีปั๊บแล้วเสนอเทศบาลว่าเล่นด้วย
ขอขอได้ไหมอะไร
ก็เริ่ม
สมมติว่าทำพร้อมกันก็สอง
อะไรเริ่มก่อน
เริ่มก่อน
ซอยนะ
ครับ
ซอยข้างโรงหนังอีกซอยหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะเชื่อมกันได้ สมมติว่าผมมองในความเป็นจริงนะสมมติว่า production นะแล้วมีตัว character นั่งห้อยขาหรือสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยนะที่ดูน่ารักดูดูเล่นกับคนอะไรอย่างเงี้ย ตามผนัง
เออนึกถึงคนเดินเข้ามาแล้วเอ๊ะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ ซอยมันก็จะไม่ไม่ดูร้างอ่ะ
ดูป๊อปดูดูน่ารักนะ อย่าเป็นจูออน
ใช่ <laughs> จริงๆอะโดย content ของซอยนี้มีเป็นทุนนะถ้าบอกว่ามันมีที่ไปที่จากอดีตที่มันเคยรุ่งเรืองอ่ะ
เป็นได้ด้วย
อืมมีมีเรื่องอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราทีมดาราทิวานะครับ
พวกเราได้รับหน้าที่ในการที่จะเหมือนแปลงโฉมซอยข้างๆโรงหนัง แล้วก็ในส่วนของโรงหนังนะคะ ให้กลับมามีชีวิตชีวามากขึ้น ก็โดย หนูได้คิด key message ขึ้นมาตอนนี้อาจจะยาวหน่อย เพราะว่ายังไม่ได้กล่าวคำให้สวยงามนะคะ ก็คือร้อยเรื่องราวสารเสน่ห์วันวานขับขานทำนองชีวิตวิถีคนคอนค่ะ เราก็จะมาเล่าในส่วนของโรงหนังของเรานะคะ ซึ่ง นอกจากจะเป็นโรงหนังแล้วฝั่งนู้นก็จะมี เทป music นะคะที่เติบโตมาด้วยกัน ในส่วนของพื้นที่ค่ะข้างใน พวกหนูดีไซน์ไว้ว่าหนูอยากจะทำเป็นเหมือน ตลาดนัดเล็กๆอะค่ะที่เป็น
ใช่มี market
shop เป็น market เล็กๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำเป็นเหมือนสามารถเป็น co-working space ได้ค่ะ เป็นโต๊ะที่ไม่ใช่โต๊ะอลังการเป็นโต๊ะพับได้ แต่สามารถแบบว่ามาซื้อของกิน แล้วก็มานั่งทานขนมเล่นตรงนี้ได้ค่ะ ในส่วนของข้างหน้าโรงหนังเนี่ยค่ะ เราอยากจะให้เป็นเหมือนจุดพักของคนเดินค่ะ เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเขาเดินมาเดินเล่นมาเรื่อยๆจากวัดใช่ไหมคะ เขาต้องไล่มาจากฝั่งนู้นอยู่แล้วเนาะ ก็จะสามารถมานั่งพักผ่อนตรงข้างหน้าตรงนี้ได้ แล้วก็ ที่เราอยากจะทำก็คือเราได้ไอเดียมาจากเหมือน feel เหมือนรถหาเสียงอะค่ะ
ใช่
ใช่ เราก็จะเหมือนเป็น รถรับส่งนะคะนักท่องเที่ยวสำหรับสมมุติว่าเขาเดินเดินเดินมาเขาไม่รู้อะไรเลย แล้วเขาก็มาจอดจุดเราก่อนเงี้ย แล้วเขาก็จะสามารถไปดู map ได้ แล้วเขาก็จะมา ใช้บริการรถของเราได้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็รถเนี่ยหนูอยากจะทำให้เป็นเหมือนเป็น พี อาร์ ของพื้นที่โรงหนังด้วย
สองแถวเนี่ยก็อาจจะมีตัวขายทั่วแบบว่า เอ่อตัวเทปเก่าอัลบั้มเก่าอะไรอย่างนี้ไปด้วยครับ
ซึ่งในจุดขายสินค้าดั้งเดิมที่ที่พื้นที่มีสมมติว่าอ่ะเทปจะต้องมาขายในงานในในอีเวนต์ของเราอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องมี
ใช่ ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมี kiosk มีอะไรต่างๆให้ที่ออกแบบเพื่อเพื่อให้มันสอดคล้องกับธีมของตัวงานอะไรอย่างเงี้ยครับ นอกจากนั้นก็จะมี product ที่เราออกแบบขึ้นจาก content ของเราขึ้นมาด้วย ก็ก็อาจจะต้องเหมือนกันแยกแยกกับผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในพื้นพื้นถิ่นเดิมๆที่มีอะไรเงี้ย
ในส่วนของซอยนี้หนูได้มีการทำสเก็ตไว้คร่าวๆนะคะ ทางเข้าเนี่ยหนูตั้งใจว่าจะทำเป็นเป็น signage ตรงนี้ค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นในรูปแบบของ signage แบบ signage จ๋าๆเลยนะ มันจะเป็นหนูอยากทำที่หนูคิดไว้ก็คือเป็นเหมือนเอาหนังตะลุงอะค่ะมาดัดแปลงเป็นโครงสร้าง something อาจจะเป็นมาสคอตของทีมหนูอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ในส่วนของไฮไลท์เนี่ยเราจะเป็นด้านบนที่เราคิดไว้ก็คือตรงนี้ค่ะ เราอยากจะทำเหมือน ในโบสถ์ใช่ไหมคะที่เวลามันแสงมันเข้ามันก็จะสะท้อนเป็นรูปตามกระจกอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะทำ element ที่ใช้เป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นยางหรือว่าเป็นพลาสติกอะค่ะสีสีนำมาประกอบกันอ่ะใช่ค่ะเพื่อให้เป็นลวดลายเล่าเรื่องราวความเป็นมาของชุมชนค่ะ กำแพงฝั่งนี้ค่ะเราจะทำเป็นเหมือนเล่าเรื่องราวตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นโรงหนังค่ะก็คือสมัยตั้งแต่ที่เขายังเป็นโรงสีเนาะโดยไอเดียของหนูก็คือเป็นทำเหมือนเป็นตรงนี้เป็นคาสเซ็ตเทปอันใหญ่ค่ะแล้วก็จะเป็นเหมือนไล่มาเรื่อยๆเล่าเรื่องราวตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นโรงสีมาในช่วงยุครุ่งเรืองของเขามีอะไรบ้างที่เป็นจุดเด่นเป็นของย่านนี้อะไรค่ะจนมาถึงปัจจุบันนี้
ก็ต้อง weight น้ำหนักหรือโฟกัสดีๆนะเพราะผมก็ยังเชื่อเรื่อง
อ่ะ
เรื่อง single mind อ่ะคือ single mind มันแต่ไม่ได้หมายความว่าความคิดหนึ่งเดียวอะไรนะโดดๆไม่ใช่มันหลายอย่างแต่ว่าเรา weight โฟกัสไปที่อะไร ไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่ชัดเจนเวลาสื่อจะทำงานยาก
ค่ะ
keyword ที่แข็งแรงที่สุดของอันเนี้ย ไปซาวกันมาสองคน ซาวในที่นี้คือเลือกอันที่เราถนัดแล้วเราไปได้หลากหลายวาไรตี้ อันนั้นเอา
ส่วนตัวผมรู้สึกว่าความเป็นมาก็อาจจะไม่ได้เป็น ความจำเป็นอันดับแรกที่ต้องรีบเล่านะ มันอาจจะต้องเป็นเรื่อง เขาเรียกอะไรอ่ะคอนเทนต์ที่มันมันเกิดขึ้น ไปเลยอ่ะแบบที่ไม่ต้องไปย้อนประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะให้มันเป็น ที่เนี่ยเป็นเป็นตัวแทนของความหมายเรื่องอะไรที่ ที่ซอยนี้มีอยู่อะไรเงี้ยอย่างนั้นน่าจะน่าจะเป็นสิ่งที่น่านำออกมานำเสนอ
ใช่ คือนึกถึงเรื่องจริงอ่ะเวลาคนมาเที่ยวอ่ะเขามาดูเออเฮ้ยเอออย่างนี้แต่ว่าเฮ้ยทำไมเขาทำอันนี้วะบอกเอ้ยที่นี่แต่ก่อนนี่มันเป็นอันจุดๆๆอย่างเงี้ยแค่นี้เอง
อ่า
มันคลิกแล้ว
ธีมของฝั่งนี้ก็คือหนูจะใช้เป็นสามารถเดินกลางวันได้แล้วก็กลางคืนได้ก็เลยจะใช้เป็นไฟ แอล อี ดี สายอะค่ะในการเอามาเล่นกับกำแพง กับประตูต่างๆค่ะอาจจะทำเป็นเหมือนเป็นฟอนต์ที่เป็น key message ของเราที่เราแบบคัดแบบเกลาคำมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะให้เป็นตรงนี้ก็จะสามารถเป็นจุดถ่ายรูปได้อีกหนึ่งจุด
ตรงลูกกรงไม่คุยจันโดนะคือหนังถ้าผมนึกถึงลูกกรงอะทองพูนโคกโพพี่ ก็คือ แค่ไปไดคือไป paint แล้วก็ die-cut ครึ่งตัวแล้วก็ทำกรอบลูกกรงถึงก็ยืนถ่ายรูปแล้วก็มีชื่อหนังอะ
ไปยืนแบบว่า เออคือมันอาจจะต้องมี
หนังสมัยใหม่บ้างก็ได้
มันจะต้องมีเออมีอะไรบางอย่างในใน
แฟนฉันอะไรก็ยังได้เลย
ไหนเนี่ย
โครงสร้างของของตึกอ่ะที่มันน่าจะอาจจะต้องไปลองหาดูว่าเฮ้ยหน้าต่างนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรได้บ้างไหมที่มันเป็นหนัง
ใช้โครงสร้างของ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
สถาปัตยกรรมมาช่วย
ระบบของการสื่อสารทั้งระบบนะมีอยู่ใช่ไหม element ที่เราคัดเลือกคัดสรรไว้แล้วก็ส่วนที่มันเป็นคอนเทนต์ย่อยที่จะเอาเข้ามาเติมใน
ดีเทล
มันเหมือนเป็น insert เข้ามาน่ะเอ่อ insert เข้ามาท่ามกลาง story ทั้งระบบมันมีของมันอยู่แล้วแล้วเราก็ insert เรื่องนี้เข้ามาเป็นช่องๆเป็นส่วนๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผนังในส่วนนี้นะครับจะมีอะไรปรากฏในผลงานการออกแบบของของทีมนี้นะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาพยนตร์และบันเทิง
ตอนนี้พี่พาทุกคนมาที่พิพิธภัณฑ์หนังตะลุงสุชาติทรัพย์สิน ในอารยธรรมเนี้ยก็มีการละเล่นการแสดงและประเพณีนั่นคือหนังตะลุง วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมีครูหนึ่งท่านที่จะมาบอกเรื่องราวให้เราได้ฟังกันครูเสนีทรัพย์สินซึ่งท่านเป็นทายาทของศิลปินแห่งชาติสาขาการแสดงนั่นคือท่านสุชาติทรัพย์สินครับรบกวนด้วยครับครูครับ
ที่นี่นะครับเราใช้ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์บ้านหนังตะลุงสุชาติทรัพย์สินนะครับ คุณพ่อก่อตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบครับ ก่อนที่ท่านจะทำพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับท่านได้เข้ามีโอกาสได้เข้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งกับนายหนังสุชาติว่านายหนังสุชาติขอบใจนะที่รักษาของเก่าไว้ให้พยายามอย่าหวงวิชาพยายามถ่ายทอดให้กับคนรุ่นใหม่นะครับการรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาตินะครับ เมื่อได้ความรับสั่งจากในหลวงรัชกาลที่เก้าก็มาคิดกับลูกๆนะครับว่าเราจะทำอย่างไรดี เพื่อที่จะได้เป็นการถ่ายทอดนะครับศิลปะตัวนี้ให้กับคนรุ่นหลัง กล่าวพระโนวรนาจารย์กษัตริย์มาอยู่วัดเตอปากเพียร เรียนทางไซ มาอยู่วัดกับสิทธาฤาษีตาไฟจำนันในเจียวชาญ การนักรบ การนักเรียนเพียรรู้พระครูฝึกพระครูฝนจนดึก พระรูลบพระรูลีกปีกข้างทางนักรบทางนักเรียนเพียรจบ จำเจนจิต กราบนมัสการครับหลวงพ่อที่เคารพครับ นี่พระองค์ขึ้นมาอาตมาตั้งแต่ตอนเช้าในรู้ ต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดละเจ้าฝ่าใจ คือผมต้องการที่มากราบลาหลวงพ่อเพื่อกลับยังบ้านเมืองครับหลวงพ่อครับ เรื่องวิชาต่างๆที่อาตมาสอนถวายจำได้มั่งไม่รู้ผมจบทุกหลักสูตรการศึกษาแล้วครับหลวงพ่อดีมากในเมื่อพระองค์จบทุกหลักสูตรอาตมาก็ให้กลับนะ และจงนำวิชาความรู้ต่างๆเอาไปพัฒนาตนเองและประเทศชาติก็ให้พระองค์โชคดีลุงนะครับหลวงพ่อกราบลาก่อนครับหลวงพ่อครับ <laughs> เอ๊ก็นำมาเสื้อกันนะอาจารย์ นายยศทองครับ นายยศทองขึ้นมาทำไมลุกตั้งแต่ตอนเช้า คือปันนี้ท่านอาจารย์ไอ้เพิ่มนายยศทองกันลาท่านอาจารย์เพื่อกับอย่างบ้านเมืองกันกับท่านอาจารย์แล้วนายยศทองมาอยู่ที่วัดของอาตมาได้สามปีกว่าใช่ไหมลูกจบมั่งไม้หลักสูตรการศึกษาต่างๆเอ้ผมจบทุกหลักสูตรการศึกษาบุญหลวงจบหมดแล้วหลักสูตรการศึกษาต่างๆสามารถไปเป็นนักการเมืองได้ไปเป็นนักธุรกิจได้ <laughs> นะไอ้ผมกลับผมเรื่องนะอ๋อนี่นายยศทองนี่เก่งมากอ่าถ้าอย่างนั้นก็ให้ตื่นโชคดีนายยศทองนะอ่าผมก็ยัดลาท่านอาจารย์คนกับธนาคารกับลาคนลาคน <laughs> เอ้ วัดดีอยู่ที่นะนะวัดดีนะอยู่ที่ นายแก้วกลับ ขึ้นมาทำไม <laughs> ว่าจะมาลากลับบ้านด้วย อ๋อนี่จะมาลาตมากลับบ้านกลับ แสดงว่าตื่นจบหลักสูตรการศึกษาเมื่อนายยศทองเมื่อเจ้ากว่าใจเดี๋ยวจะไม่นายแก้ว <laughs> ไม่จบอะไรเลย ไม่จบสักวิชาเดียวเลยเรียนหน้าลืมหลังเรียนหลังลืมหน้าผมไม่จบเลยหลวงพ่อ ไม่จบกลับไม่จบอะไรเลย แล้วไม่จบอาตมาไม่ให้กลับ อยู่ไว้จบหลักสูตรการศึกษาเลยก่อนกลับไปไม่มีความรู้มันเสียชื่อว่าอาตมาเข้าใจไหมนายแก้ว ไม่เข้าใจ ฮะกลับด้วยหลวงพ่อไอ้ผมกลับหัวร่วงนะนะอยู่ก็ไม่ใจรู้เรื่องไรนี่นะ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  ไม่ต้องมาคิดแล้วไอ้ผมกลับตานะ อ่าไม่ต้องมากอด ไม่ให้กลับอยู่จบรักทุกแต่ก็กลับไม่อยู่แล้วไม่ให้กลับตาไม่ให้กลับเด่นดีต่อเดียว เอ็นดีหรือถ้าพ่อหลวงแม่ผมกลับผมจัดการหลวงพ่อเลย จัดการหรือแม่กลับผมจัดการเลยต่อเดียว ไม่ต้องมากู้แม่กลับมาถ้าปนันได้ดีกันอ่า ให้กลับไหมให้กลับไหม ถ้าให้กลับยังได้อยู่สวดเพื่อนต่อไป ถ้าแม่กลับผมจะยิงให้เพื่อนสวด เลือกเอาว่าอยากอยากอยู่สวดเพื่อนว่าอยากจะให้เพื่อนสวด
อยากให้อยากสวดเพื่อนหรือให้เพื่อนสวด
ฮะ เลือกเอา อ่าถ้าอย่างนั้นไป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 งั้นเนี่ย บายบาย
วันนี้อีกหนึ่งวันนะครับน้องๆทุกทีมเลยในชนช้างปีที่สิบเท่าที่เห็นน้องๆแล้ววันนี้ก็เขาเรียกว่า เราได้ใช้ชีวิตร่วมกันเนอะอาจารย์ครับแล้วก็อยู่ใน location ที่เป็นโจทย์ทั้งโจทย์ทั้งมาพูดคุยกันทั้งมีการแจกแจงกันบางอย่างเพิ่มเติมครับอาจารย์ ที่อยากจะแนะนำ
ก็ ที่ที่พามาเนี่ยอยากให้สัมผัส ชีวิตการลงพื้นที่ของนักออกแบบที่ควรจะเป็น ก็คือเราเราพามาสัมผัสที่จริง เรา ชวนตั้งคำถามเราชวนให้เกิดข้อสงสัยนะเราชวนให้สังเกตนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะ เป็นข้อมูลสำหรับการคิดงานต่ออันนี้คือวิธีการที่พวกผมทำจริงแบบนี้เราจะซึมซับความเป็นพื้นที่ ได้ซึ่งตรงนี้ไม่มี ในอินเทอร์เน็ต
ในวันนี้ที่เรามาจริงๆอ่ะ อาจารย์อ่ะให้โจทย์แบบปากเปล่าถูกไหมอ่าแล้วก็นี่อย่างงี้งี้งี้ สังเกตไหมว่าเราไม่มี brief ให้ สุดท้ายอาจารย์ก็คิดว่าเราก็ต้องมี brief ของตัวเอง ถูกไหมครับอย่างที่เมื่อเมื่อวานอาจารย์ถามว่า ตกลงเรามาทำอะไรกันเรากำลังทำอะไรกันอยู่ทำไปทำไมอันนั้นแหละคือการตั้งคำถามเพื่อให้เราไปเขียน brief ของตัวเองเพราะว่าแต่ละพื้นที่อาจจะมีปัญหาที่แตกต่างกัน ดังนั้นตัวพวกนี้ถามว่าเขียนไม่ใช่เขียนเอามาส่งอาจารย์แต่ว่าเขียนเพื่อตรวจสอบความคิดตัวเองว่าอ้าวฉันจะทำสมมติฉันจะทำประติมากรรม ฉันจะทำของที่ระลึกฉันจะทำ จิตรกรรมฝาผนังจะทำ mapping อะไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายสิ่งที่เราอยากจะทำอ่ะมันไปตอบโจทย์ ปัญหาหรือเปล่า แก้ปัญหาเปล่าเป็นสิ่งที่ target ต้องการไหม
พอมีไอเดียมีอะไรแล้วใช่ปะ ก็ลองคิด การออกแบบแล้วล่ะใช่ไหมว่าเราจะใช้อะไรแบบไหนจริง element ที่มาที่ไปทุกที่อ่ะมันก็เป็น element ที่ สำหรับผมคือเป็นประกอบก็ได้นะคู่สีที่เห็นหนังตะลุงเมื่อกี้ก็ไปดูคุณแม่ แบบเดียวกันสิบตัวเขาก็ระบายสีคนละแบบแต่ว่าคุณแม่เขาประมวลแล้วว่าสีนี้มันเข้ากับสีนี้สีนี้เข้ากับสีนู้นอะไรเงี้ย สำหรับผมอะพยายามดีไซน์ให้มีเหตุผล ว่าต้องใช้อันนี้เพราะอะไรต้องใช้นั้นเพราะอะไรเอานั้นเพราะอะไรเออ แล้วมันก็ทำให้งานเรามีน้ำหนักแล้วก็สามารถเล่าเรื่อง จากเมื่อวานที่พูดนะเล่าเรื่องได้มีเจอนี่มีทุกอย่างออกมาเป็นงานแบบที่สมบูรณ์
และ EP ต่อไปครับ EP ที่ หก ใน ชนช้างกราฟิก ปีที่ สิบ Life in นคร
ข้อมูลในวัดเนี่ยมันมีข้อมูลเยอะมากครับที่น่าสนใจเราก็เลยรวมข้อมูลออกมาเป็นตัวหลักตัวเดียวก็คือเกี่ยวกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์
ถ้าเราทำได้อย่างนี้ เล่าแล้วขนลุกเลย
ทันสมัยดีครับ
เป็นประโยชน์มากครับ
หนูได้ออกแบบเป็นมาสคอตที่จะเหมือนเป็นใช้ในการโปรโมทวัดก็คือจะเป็น character คุณยายบุญค่ะ
วัดดีจ้านุ้ยมาทำบุญกันไหม
ในสถานีนะคะหนูก็จะทำการตกแต่งทั้งด้านหน้าที่เป็นแผนที่แล้วก็มีอาจจะมีการ paint กำแพงใหม่ให้มันดูมีลวดลายที่สวยงาม
แล้วก็เป็นภาพประกอบที่สื่อถึงความเป็นย่านท่าวังด้วยค่ะ
ประทับใจนะครับเพราะว่ามีเป็นเอกลักษณ์ของวิถีชีวิตของชาวนคร
ก็มีการทำ wall art มีทั้งหมดสามจุดค่ะก็พูดเรื่องอาหารของกินแล้วก็จุดถ่ายทำภาพยนตร์ด้วย
ดีใจนะแล้วก็ทำให้นครเป็นที่รู้จัก
อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าโรงหนังนะคะที่เราจะ modify นะคะให้มันมีความสดใสสวยงามมากขึ้นโดยเฉพาะตอนกลางคืนไม่เป็นความเงียบความร้างอีกต่อไปนะคะเพิ่มความสนุกสนานนะคะให้กับในซอยนี้ค่ะ
ดีมากๆชอบมากๆ
ถ้าเกิดขึ้นจริงนะครับอาจจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่บูมขึ้นมาสุดๆเลยครับ
จะสนุกเข้มข้นขนาดไหนติดตามได้ในชนช้างกราฟิกปีที่ สิบ Life in นคร